ชอบจริงๆเลยใช่ไหม
อืมไม่ชอบ
มึงนี่มึงเนี่ยตัวดีตัวดี
เจ็บ
ยิ้มยิ้มเป้ยไปเป้ยยิ้มเป้ยไม่ชอบ
นี่แหละครับ เขาให้ผมเล่นมุกนี้เขาครับ
ใครนะ
พี่นุครับ
เอาพ่อมึงสิ
ฟาดหน้า
มันเป็นมุกเออ
อยากตายใช่ไหม ฮะอยากตายใช่ไหมอยากตายแบบหน้าเวทีไหมเอาไหมฮะชอบมากใช่ไหมมุกเมื่อกี้
ไม่ชอบครับ
มึงกล้าไหมล่ะ
กล้าเลย
กล้าตีไหมล่ะ
ตีใคร
ตีกูเนี่ยไงถ้ามึงกล้าตีนะมึงตีเลยเดี๋ยวกูร้องเองอ้าว
มาทำไมล่ะ เอากลับช้า กลับช้าก็โดนสิ ทำไมเนี่ยนะ
อ่ะ
ทำไม
ทำไมเอาเอาสิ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 กล้าไหมล่ะ
กล้า
ได้เดี๋ยวให้ได้ยินทั้งราวเนี่ยเร่งเร่งเสียงไมค์ด้วย
นั่นแหละ
อุ้ยเร่งเสียงด้วย
แน่นอนไหมล่ะ
ถ้าเจ็บอย่าร้อง เอาแค่กัดฟันก็
เห็นโรคจิตโรคจิตเดะเดะเดะ
หมายถึงอะไร
พูดอะไรล่ะ
ก็ห้ามร้องให้ได้ยินไง
เอาเลย
นะ
ตีเลยเต็มที่ทุก
ฉันลงโทษเธอจำไว้นะฉันตีเธอแน่ปะโถ
โอ๊ย
โอ้
คุณน้อยไม่เป็นไรแม่ทนไหวลูก
เจ็บ
แม่ทนไหวแม่ทนไหว
มานี่จะไปสั่งสอนลูกเธอบ้างถ้าเธอไม่สั่งสอนเธอจะโดนแบบนี้ปะโถ
ไม่ต้องช่วย ได้โปรดเถอะ ได้โปรดขอร้องชอบจริงๆเลยใช่ไหม
อืมไม่ชอบ
มึงนี่มึงเนี่ยตัวดีตัวดี
เจ็บ
ยิ้มยิ้มเป้ยไปเป้ยยิ้มเป้ยไม่ชอบ
นี่แหละครับ เขาให้ผมเล่นมุกนี้เขาครับ
ใครนะ
พี่นุครับ
เอาพ่อมึงสิ
ฟาดหน้า
มันเป็นมุกเออ
อยากตายใช่ไหม ฮะอยากตายใช่ไหมอยากตายแบบหน้าเวทีไหมเอาไหมฮะชอบมากใช่ไหมมุกเมื่อกี้
ไม่ชอบครับ
มึงกล้าไหมล่ะ
กล้าเลย
กล้าตีไหมล่ะ
ตีใคร
ตีกูเนี่ยไงถ้ามึงกล้าตีนะมึงตีเลยเดี๋ยวกูร้องเองอ้าว
มาทำไมล่ะเอากลับช้า กลับช้าก็โดนสิทำไมเนี่ยนะ
อ่ะ
ทำไม
ทำไมเอาเอาสิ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 กล้าไหมล่ะ
กล้า
ได้เดี๋ยวให้ได้ยินทั้งราวเนี่ยเร่งเร่งเสียงไมค์ด้วย
นั่นแหละ
อุ้ยเร่งเสียงด้วย
แน่นอนไหมล่ะ
ถ้าเจ็บอย่าร้อง เอาแค่กัดฟันก็
เห็นโรคจิตโรคจิตเดะเดะเดะ
หมายถึงอะไร
พูดอะไรล่ะ
ก็ห้ามร้องให้ได้ยินไง
เอาเลย
นะ
ตีเลยเต็มที่ทุก
ฉันลงโทษเธอจำไว้นะฉันตีเธอแน่ปะโถ
โอ๊ย
โอ้
คุณน้อยไม่เป็นไรแม่ทนไหวลูก
เจ็บ
แม่ทนไหวแม่ทนไหว
มานี่จะไปสั่งสอนลูกเธอบ้างถ้าเธอไม่สั่งสอนเธอจะโดนแบบนี้ปะโถ
ไม่ต้องช่วย ได้โปรดเถอะ ได้โปรดขอร้อง